สั่นเลยนะ ตอนนี้ได้ยังครับ
ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้เลยบอก
นั่นเด
โอ้เอายายนี่
โอ้โอ้
ยายอยู่นะ
โอ้ใหญ่ดีแล้วนะโอ้
ผมให้ยายแล้ว
ขอบคุณหลายๆขอบใจมากๆให้ลูกหลานร่ำรวยอยู่ดีมีสุขเด้อ
ครับ ได้ สวัสดีพี่ๆนะผู้ที่มี่ใจรักในการหาปลาทุกๆท่านอีกเช่นเคยเลยนะครับ
สวัสดีคะ โอเค
วันนี้นะครับผมก็มากับบรรยากาศนะครับที่ค่อนข้างที่จะสลัวนะครับมีฝนรินบางๆเป็นบางช่วงเนาะ
อ่าฮะ โอเค อ่าฮะ
กับเช้าวันอาทิตย์เลยนะครับพี่ๆนะครับวันนี้นะครับ ก็พาลูกเมียมาอีกเช่นเคยครับเป็นหมายใกล้บ้านนะครับข้างหลังผมนี่ก็จะเป็น แม่น้ำลำตะคองเลยนะครับข้างหลังผมเนี่ยครับก็ คุณภรรยาและลูกก็อยากจะมาด้วยครับครับผมยังไงผมก็ ขอขอบคุณพี่ๆน้าๆทุกๆท่านเลยนะครับที่ได้เข้ามาให้กำลังใจผมและครอบครัวนะครับผมและครอบครัวก็รู้สึก ขอบพระคุณทุกๆท่านอย่างยิ่งเลยนะครับที่เข้ามา ให้กำลังใจผมแล้วก็ครอบครัวเนาะก็ไอ้ดื้อผมเนี่ยครับดื้อมากนะไอ้ดื้อนี่ครับผมจะพาไปทำคลิปบ่อยๆนะครับคนนี้อะไรลูก มากับลูกนี่เจอของใหญ่ บ่อยมากเลยนะครับ ไหนลูกอย่าไปเล่นไหนลูก โอเคเล่นตรงนี้เลยอุ๊บ โอเคครับผม ครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะเดินไปตรงกอไผ่ข้างบนนี้นะครับว่า ดูซิว่าจะเป็นยังไงเนาะว่ามันสีหมานบ่เนาะพี่นะเนาะผมก็มากับกระบอกของผมเนี่ยครับกระบอกรู้ใจนะอันนี้ครับ ถือว่าถูกใจผมมากเลยนะครับแล้วก็กระบอกใหม่ผมมาไว้ที่บ้านครับ ก็มากับยางนอกเช่นเคยนะแรงนะครับแล้วก็ เดี๋ยวให้ลูกเมียอยู่ทางนี้เนาะบางลาบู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 โอเคนะพี่นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะไปลุยเลยนะครับดูแลลูกอยู่แถวนี้เด้อ
อืม
กำลังใจจากลูกนะโอเคนะพี่นะครับเดี๋ยวตามผมไปกันเลยนะครับว่ามันสีหมานบ่เนาะอย่าดื้อนะไอ้ดื้ออยู่นี่กับแม่ดีนะลูก
โอเค
โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ
เอา
ครับผมและผมก็มาถึงนะครับ กับจุดหมายของผมนะครับ ก็จะเป็น หมายกอไผ่นะครับ ซึ่งอยู่ในป่านะครับ ซึ่งมีแมลงมีนู่นมีนี่ก็ถือว่าเยอะนะครับ เราก็ป้องกันตัวเองด้วยนะครับ <coughs> ครับผมเดี๋ยวเรามาดูหมายผมนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ผมเห็นแวบๆนะครับ เป็นเงาพุ่งไปนะ เพิ่งมาถึงเองนะครับนี่ เดี๋ยวเตรียมตัวเลยฮะเตรียมกล้องอะไรเรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวลุยกันเลยนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผม มาแล้วครับมา แล้วมาแล้วนะ เห็นนะมาแล้ว สั่นเลยนะ สั่นเลยนะ โดนไหม โดนโอ้โหน็อกเลยครับน็อกเลย โอ้โหน็อกเลย เอาแล้ว อย่า มา น็อกเลยครับ ใส่สวยอยู่ครับ ใส่สวยอยู่ใส่สวยอยู่ เอาอย่าคล้องเด้อ น้ำมันขุ่นด้วยครับ ใส่ประมาณ1 กิโลครับกิโลหน่อยๆได้ครับ โอ้ได้แต้มอยู่ฮะ ผมเห็นมันขึ้นมาอย่างนี้แล้วตอนผมเพิ่งมานะผมเห็นมันมาอย่างนี้นะ นี่ ผมคิดว่าไม่โดนนะมันนิ่งเลยอะ โอ้โหใหญ่อยู่นะนี่ กำเป้าเป๊ะนะ ตัดขั้วกระดูกเลยครับนี่ โอ้โหได้แล้วครับโลกว่าครับโลกว่ามีแน่นอนนะ โอ้ โหได้มาแล้วครับ โอ้ ดูในน้ำเหมือนตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับโอ้ได้ออกมานี่ใหญ่อยู่นะนี่ คุ้มค่าเลยครับโอ้หมานครับเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนนะ น้ำก็ไม่ถือกับว่าใสนะครับ โอ้ นี่ฮะ ใหญ่อยู่นะครับ ตอนแรกนะผมยิง ผมคิดว่าไม่โดนนะโอ้ย คิดว่าไม่โดน คือแบบปั๊บโอ้โหมันนิ่งเลยมันไม่วิ่งเลยอ่ะคือแบบ อะไรทำไมเรายิงไม่โดนเนาะโอ้โห ลูกเมียก็รออยู่ต้องพลาดไม่ได้นะ ผมก็แบบใจเย็นๆนะคือผมเห็นตั้งแต่แรกเนาะมันขึ้นมาข้างล่างมันขึ้นมาแบบนี้นะครับมันขึ้นมาแตะผิวน้ำแล้วก็หายแตะผิวน้ำแล้วก็หายเนาะแต่ว่ามันขึ้นมายังจุดที่รกๆข้างในครับคือผมยังไม่ยิงเนาะใจเย็นๆนะใจเย็นรอมันก็ค่อยลอยมานะครับแล้วมันก็ค่อยๆลอยเงี้ยค่อยๆแบบนี้นะครับค่อยๆแล้วก็มันก็หันมันก็แบบอย่างเงี้ยหงายท้องเลยพอมันเห็นผมนะครับมันก็เริ่มหงายท้องตีกลับเนาะ เป็นเป้าที่ใหญ่มากเลยครับผมก็เลยเล็งดีๆนะครับนี่ อัดเข้าขั้วกระดูกเลยครับนี่ตรงนี้พี่นะดูฮะนี่ ปั๊บทีเดียวโอ้โหดิ้นไม่ไหวเลยครับปั๊บหงายท้องแบบนี้เลย ผมก็เอ๊ะตกลงมันโดนไม่โดนดึงอ๋อโดนนี่โอ้โห ถือว่าคุ้มค่าครับ กับ1แต้มครับตัวนี้ประมาณ เกือบโลครึ่งได้เลยครับหรือว่าโลครึ่งได้เลยครับตัวนี้ครับ โอ้ถือว่าคุ้มค่านะครับผม คิดว่าน้ำเหลืองจะไม่เจอตัวซะแล้วนะครับแต่ก็ถือว่าเจอตัวนะครับ โอ้ถือว่าคุ้มค่าแล้วพี่นะครับกับเสียงจิ้งหรีดร้องกับธรรมชาติแบบนี้นะครับเป็นอะไรที่เรามีความรู้สึก <sighs> สบายใจมากๆเลยนะครับกับธรรมชาติแบบนี้เนาะ โอเคนะครับผมก็รู้สึกว่าคุ้มค่านะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าพอเนาะลูกเมียก็รออยู่นะครับเดี๋ยวผมเดินไปหาเลยนะครับอยู่ไม่ไกลนี่นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์ของอะไรเรียบร้อยเลยนะครับ เอากินปลาได้ไหมครับยาย
โอ้บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้ เห็นฝนตกวานนี้ก็เลยมานั่ง
อ๋อ เมื่อวานฝนก็ตกเนาะยายเนาะ
วานนี้ฝนตกอยู่
แล้วตอนนี้ได้สักตัวยังครับนี่ ตอนนี้ได้ยังครับ
ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้เลยบ่
นั่นเด
โอ้เอายายนี่
โอ้โอ้
ยายอยู่นะ
โอ้ใหญ่ดีแล้วนะโอ้
ผมให้ยายเนาะ
ขอบคุณหลายๆขอบใจมากๆให้ลูกหลานร่ำรวยอยู่ดีมีสุขเด้อ
ก็ ครับ ได้ให้ยายก็
เออพอดีแล้วยายจะได้เอาไปทำกิน
ผมเองก็รู้สึกดีใจ ครับ
เออตัวใหญ่ดีแท้โอ้
เป็นปลาธรรมชาติหน่อยเคยตกกินไหมยายปลาเนี้ย
นั่นเลย เคยได้เหมือนกันละจ้ะ
เคยได้เหมือนกันเนาะ
นั่นดิโอ้ นั่นดิ
ตกไม่ได้ไม่เป็นไรยายวันนี้เอาของผมไปกินก่อนแล้วกันเนาะยายเนาะ
<laughs> วันนี้เอาอันนี้ไปกินก่อน
ครับบ้านอยู่แถวนี้ป่ะครับยาย
<laughs> อยู่แถวนี้แหละจ้ะ
มาตกบ่อยไหมครับนี่
มาหม้อทุกวันเลยเพราะว่ามันไม่รู้จะทำอะไรแก่แล้วก็เลยไปเที่ยวหาปลาหาอะไรไป กินตามลำพังนะ
พอประทังชีวิตเนาะยายเนาะ
นั่นดิ
โอ้ยยายก็ขยันเนาะอายุปูนนี้แล้วเนาะ
นั่นดิไม่รู้จะทำอะไรก็เลยตกเบ็ดกินน่ะนะ
เป็นกำลังใจให้นะยาย ผมเป็นกำลังใจให้นะยายเอ้ยสู้ชีวิตเนาะยายเนาะอ่ะยาย ผมพกตังค์มานิดหน่อย ให้ยายแล้วกันเนาะ
โอ้โอ้โอ้
ครับ
ขอบคุณหลายๆ
ให้ยายครับผมสวัสดีครับ
โชคดีเด้อลูกหลานขอให้โชคดี
ครับ
อยู่ดีมีสุข
ยายมานั่ง
ให้ได้ เยอะๆอันเดไปหาก็ให้ขอให้ได้
ได้บ้างไม่ได้บ้างเนาะยายเนาะ
นั่นดิได้บ้างไม่ได้บ้างเลย
สู้ชีวิตไปเนาะยายเนาะ
นั่นดิ
โอเคนะครับยายเดี๋ยวผมกลับไปบ้านเนาะโอเคนะครับสวัสดีนะครับยาย
สวัสดีจ้าโชคดีจ้า
โอเคไป โอ้ พ่อมาแล้ว รอพ่อนานเลย ไม่ได้ปลาเหรอเนี่ย
โอ้ ได้มาตัวนึง แต่ให้ยายไปแล้ว เนาะ ให้ยายไปเลยเนาะ ครับผมพี่นะครับได้แล้วก็ ผมก็กลับมาถึงครับก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับพี่นะครับ ก็มาถึงคุณภรรยาถามว่า ไม่ได้ปลาเหรอ จริงก็ได้ตัวนึงเนาะแต่ เอาให้ยายเนาะยายเนาะเนี่ยเนาะ ก็ ตอนผมไปไม่เห็นนะครับแต่ว่าตอนผมกลับมาครับก็มันเป็นอย่างเหมือนที่ท่านบอกเนาะ ท่านก็บอกว่าฝนตกนะครับท่านก็เลยลอง มานั่งดูนะมานั่งดูเผื่อได้ปลาอะไรเนาะท่านก็บอกว่าท่านก็มาบ่อยอยู่นะครับ ท่านก็มายิงบ่อยอยู่มาตกปลาบ่อยครับอันนี้ลูกเร็วเดี๋ยวมดเยอะ ครับผมก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกแบบดีใจนะครับ รู้สึกแบบดีใจนะผมว่าการแบ่งปันการให้นะครับเป็นอะไรที่มันสวยงามเนาะพี่นะเนาะคือสำหรับผมนะครับ ผมยิงได้นะเวลาที่ผมเห็นแบบ คนแก่อะไรอย่างนี้เนาะเขามานั่งตกปลาอะไรอย่างนี้เนาะคนสูงอายุอะไรมาเนี่ยเนาะ เป็นภาพที่เรามีความรู้สึกแบบจริงๆมันก็เป็นวิถีชาวบ้านอีกอย่างนึงอะเนาะ แต่เนื่องด้วยทุกวันนี้ปลามันค่อนข้างน้อยครับซึ่งท่านก็ตกไม่ได้สักตัวเลยนะ ผมก็ใช้โอกาสนี้นะครับก็ถือว่า นานๆจะมาเจอแบบนี้ทีเนาะบวกกับเป็นจังหวะที่เราได้มาด้วยเราก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันนะครับ ก็ยังไงเราก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะครับอยู่ในผืนแผ่นดินไทยนะครับการแบ่งปันเป็นสิ่งที่สวยงามครับพี่นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ผมกับครอบครัวก็ ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปหาอะไรกินกันที่บ้านเนาะถือว่าเป็นการแบ่งปันให้กับคนที่ ไม่ค่อยมีโอเคนะครับพี่นะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ผมกับคุณภรรยาก็อาจจะขอลาแต่เพียงเท่านี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าดูซิว่าคุณภรรยาผมจะไปที่ทางไหนต่อเนาะ ครับผมวันนี้ก็ถือว่า ได้คุณค่าทางจิตใจนะครับถึงไม่ได้ปลาไปแต่เราก็ได้คุณค่าทางจิตใจครับเป็นอะไรที่เรารู้สึกดีใจอย่างยิ่งเลยนะครับพี่นะครับโอเคนะครับผมกับภรรยาก็อาจจะขอลาแต่เพียงเท่านี้นะภรรยาเนาะ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ